นี่ดูครับผม พอไก่มันได้หัดกินผักนะครับ ลงไปมันก็จะแย่งกันเลยนะครับ นะครับ ฝึกกินแต่เล็กนะครับผม ตอนที่อยู่กับแม่นะครับโรยแล้วแม่มันจะพากินนะครับ พอตอนหลังเนี่ยเราสอนนี่ครับผม เดินใส่ตามคอกเลยครับมันก็จะ เนี่ยครับ จะกินดีมากเลยครับ นะครับ เนี่ยตอนอยู่กับแม่เล็กๆให้หัดกินครับ ชอบครับ ถ้าไม่ได้ฝึกให้กินมันก็จะตกใจนะครับมันจะไม่ค่อยกินแต่นี่ดูครับ2 วันครั้ง3 วันครั้งก็ได้ครับไม่ต้องเป็นทุกวัน นะครับ ฝึกกินครับ ให้กินตอนไหนก็ได้แล้วแต่ว่างครับผม เช้าเที่ยงเย็นได้หมดครับ